ครับหรือว่ามาจากงานของพี่ๆเขา
ครับ
ตากล้องก็หมุนหมุนวนได้เลยนะครับคุยแต่มันไม่มี
นี่เอาไปกลับไปด้วยใช่ไหมครับพอดีมันมีออเดอร์มาหมดแล้ว
ออเดอร์มาหมดแล้ว
แทบไม่พอเลยครับเพราะทุเรียนแก่เวลาเนี้ยของในเนี้ยคือครับ
ไม่ อันไหนที่ ไม่นั่นเราก็คัดออกแต่ดีอย่างนะพี่
ครับ
มีพี่ ลูกค้าเวียดนามลูกค้าพม่าใช่ไหมเขาก็ชอบนะไอ้ที่
ชอบเนื้อนี้อ่า
ก็เลยขายได้ไปอีกมีกำลังใจนะครับนี่วันนี้พาทุกท่านมาที่ศรีสะเกษนะครับเอาให้มันคุ้มเลยเดินทางมาทั้งทีมีเจ้าของหมดแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าไม่มีเจ้าของนะ ผมจะเอาหมดเลย วันนี้มีเจ้าของแล้ว <laughs> ครับสวัสดีครับ อยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับบ้านชำขี้เหล็กจังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอขุนหาญเนาะวันนี้อยู่กับทีมงานของพี่ๆนะครับตอนนี้กำลังโยนคัดทุเรียนกันอยู่ จะบอกว่าทุเรียนไม่พอขายนะครับที่เห็นอยู่บริเวณนี้กองอยู่ตรงนี้ทั้งหมดมีเจ้าของหมดแล้วนะครับซึ่งตัวผมเองก็หมดสิทธิ์แล้วนะครับจริงๆวันนี้จะหาทุเรียนด้วยแต่ว่าไม่มีแล้วครับหมดแล้วเดี๋ยวผมจะให้เช็คราคาให้กันแล้วกันว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับในการรับซื้อตรงนี้เขาซื้อเท่าไหร่นะครับแล้วก็ คนที่จะมารับต่อต้องซื้อในราคาเท่าไหร่นะครับมีเกรดมีราคานะครับวันนี้ผมอยู่กับพี่ๆทีมงานนะครับเดี๋ยวสวัสดีครับพี่แมนสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์พี่นิดนึงนะครับ อยู่กับพี่แมนนะครับพี่แมนใจดีมากวันนี้อนุญาตให้ถ่ายทำนะครับสวัสดีครับพี่อันนี้รับตัดจากสวนเลยไหมครับหรือว่า
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เราไปตัดเองจากสวนครับผม
สวนของพวกพี่เองหรือว่า
ไม่ใช่ครับเป็นลูกค้า
รับซื้อ อ๋อ
เราก็มาคุยราคาไว้อย่างเงี้ยครับแล้วก็เข้าไปตัดกับคนสวนครับผม
รับซื้อ ครับ ไปตัดจากสวนมาผมทีมงานเยอะมากเลย
ใช่ครับผม
พี่แนะนำราคานิดนึงนะครับวันนี้
ก็อย่างวันเนี้ยเราทำขึ้นรถนะครับเบอร์ตกไซส์อย่างเงี้ยครับ150 บาทนะครับตรงอย่างนี้
เนี่ย 150 บาทนะครับ
อ่าครับผม
โอ
ส่วน้อันนี้เป็นเบอร์เล็กของเราครับเล็กก็ทำขึ้นรถไปวันนี้120 บาท
นี่120 บาทนะครับนี่
ครับผม
โอ้โหเสียดาย
เล็กเท่าไหร่เล็กเท่าไหร่5051
เสียดายมาไม่ทันนะครับแต่ว่าตรงนี้มีเจ้าของหมดแล้วเนาะ
ครับ มีเจ้าของหมดแล้วครับ
แล้วพรุ่งนี้จะมีไหมครับพี่
พรุ่งนี้ก็มีอีกครับผมยังมีตัดเดี๋ยวก็ไปตัดในสวนได้อีกใช่
พรุ่งนี้มีอีกเนาะไปตัด อ๋อถ้าจะสั่งซื้อพี่ได้ไหม
สั่งซื้อตอนนี้พูดตรงๆเลยคือออเดอร์เราอ่ะมันแทบจะชนกันวันต่อวันเลยไม่พอลูกค้า
ไม่พอลูกค้าเนาะ
เนื่องจากว่าของแก่เวลาเนี้ยมันเริ่มหมดรุ่น
เริ่มหมดรุ่น
นะช่วงเวลานี้นะครับเดี๋ยวมันจะแก่กันอีกทีเยอะๆก็จะเป็นช่วงเดือนมิถุนา
ครับ อ๋อช่วงเดือนมิถุนาประมาณกลางเดือนหรือว่ากลางเดือนประมาณ
ใช่ครับ ใช่กลางเดือนกลางเดือนครับ 20 มิถุนาก็จะมีเริ่มตัดอีกชุดหนึ่งอย่างเนี้ยเราเข้ามาตัดเนี่ยเพิ่งจะขึ้นมาได้ประมาณ2
อ๋อ
วัน
2 วันก็มาพักอยู่ตรงนี้
ครับจาก ครับผมจากจันทบุรีแล้วเดี๋ยวเสร็จจากที่เสร็จปุ๊บเราต้องวงไปจันทบุรีเพื่อไปจัดการที่นู่นต่อ
อ๋อ ก็คืออย่างนี้
ครับ
พี่ทีมงานพี่แมนก็มาจากจันทบุรีซึ่งพวกเราเองก็มาจากจันทบุรีนะครับวันนี้โชคดีมาเจอกับพี่แมนที่นี่นะครับเป็นความรู้นะครับโหต้องบอกว่าทุเรียนรอบๆเนี่ยยังมีเหลืออยู่
ครับ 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 เยอะครับศรีสะเกษพื้นที่ก็มีทุเรียนโดยรอบทั่วไปใช่ครับทุเรียนคุณภาพของที่นี่ครับผม
ยังแฝงอยู่นะ โดยรอบนะ โอ้โหแล้วไป ส่งกับลูกค้าเนี่ยเราส่งให้หรือว่าลูกค้ามารับเองครับพี่
ลูกค้าบางทีก็มารับเองบางทีก็ให้เราไปส่งให้ปล่อยรถมาบ้างอะไรมาบ้างครับผม
ให้เราไปส่งให้นะ อ๋อไปส่งให้ก็คิดค่าส่งไหมพี่หรือว่า
ก็มีบ้างครับมีค่าน้ำมันมีค่าอะไรเป็นเรื่องปกติครับ
อ๋อแล้วแต่ ใกล้ๆนะเป็นเรื่องปกตินะครับ
ใกล้ไกลครับนี่อย่างนี้เราก็ส่งไป
อืม
บุรีรัมย์
ส่งไปบุรีรัมย์
ใช่ครับ
โอ้ยไปตรงไหนพี่บุรีรัมย์
ไปบุรีรัมย์ก็ไปนางรองครับ
อ๋อนางรองคิดค่าส่งไหมพี่
คิดค่าส่งครับค่าน้ำมันก็ไปกลับก็ราวๆ5,000
ค่าส่ง
6,000 แล้วแต่
เราละ 5,000นะโอ้นะผมก็มาจากบุรีรัมย์เหมือนกันนะมาจากนางรองเลยนะพี่ใช่
อ๋อเหรอเนี่ยครับเดี๋ยวเสร็จธุระแล้วไปเลยครับ
อยากจะโทรไปถามเจ้าของว่าฝากไปหรือเปล่า <laughs> โอ้
<laughs> ครับ
แน่นอนน่ารักดี
6057
ทีมงานก็มาจากจันทร์เป็นคนศรีสะเกษไหมครับหรือว่ามาจากจันทบุรีด้วยกัน
ครับผม ก็มี ไม่ครับมาจากบุรีรัมย์แล้วก็คนจันทร์ใช่คืรับมาทีมงานบ้านสวนมานะสร้าง
อ ม ทีมงานบ้านสวนนะครับโอ้โหน่า
ครับผม
สวยๆแต่ว่าวันนี้หมดสิทธิ์แล้ว
ครับหมดสิทธิ์แล้วครับปีนี้อันนี้มันเป็นเบอร์ตกไซส์จริงๆมันมีเบอร์สวยก็มี
ไม่มี เบอร์สวยนะ
แต่ยังไม่ได้ตัดกันมาเฉย
อย่างนี้ตัดก็รอไม่ต้องรอเลยใช่ไหมครับเขาจองกันไว้ล่วงหน้าเลยมีลูกค้าประจำเลย
จองแล้วเนี่ยอย่างวันนี้ออเดอร์ก็เข้าแล้วตัดตามออเดอร์ตัดตามออเดอร์อย่างเดียวเลยใช่
ออเดอร์เข้าแล้ว อ๋อ สุดยอดเลยนะครับ ในการคัดทุเรียนเนี่ย
ครับ
ทุเรียนเขามีวันกำหนดในการตัดนะพี่เนาะ
มีครับมี
มีตัดมันก็จะไม่มีพวกอ่อนอะไรผสมเพราะว่าเราคัดอยู่แล้ว
เรา ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าทางเราอ่ะเราจะเป็นเน้นเนื้อตลาดไม่ใช่เนื้อกล่องแบบที่ส่งไปจีน
ครับ
ออเดอร์ของเราก็จะต้องเน้นแก่อย่างเดียวทีมงานเราจะต้องตัดแก่อย่างเดียว
แก่ ครับอืม
เพราะหลุดมาอะไรมาเราก็มันจะพยายามไม่ให้หลุดเลย เราต้องเน้นเหลืองอย่างเดียวครับเพราะเขาจะเอาไปแกะเนื้อ
<laughs> เอางี้ก่อน อ๋อนี่ไปแกะเนื้ออยู่ในประเทศไทยเราก็ต้องแก่อยู่แล้วนะ
แกะเนื้อ แกะเนื้อขาย แกะเนื้อขาย ใช่ครับ
หลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นชาวสวนเป็นอะไรต่างๆเวลาตัดอ่อนก็จะโทษคนตัด
ครับ เออมันก็มีหลุดบ้างครับมีหลุดบ้างครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับมันต้องมีหลุดบ้างครับเพราะทุเรียนต้องอธิบายก่อนมันเนื้อมันอยู่ในเปลือกเนาะ
<laughs> อันนี้พี่พูดเลยพี่พูดเลย ใช่ครับ
มันเขียวเหมือนกันทุกลูกเงี้ยครับมันก็
ใช่ครับ
ต้องใช้ประสบการณ์
ประสบการณ์
ในการตัดกันด้วย
ครับ
ถามว่ามีไหมมันต้องมีครับมีครับมีครับไม่ว่าตัดเป๊ะขนาดนั้นก็ยังไงก็ต้องมีหลุดบ้าง
<laughs> ต้องมีบ้างนะครับในเข่งหนึ่งเนาะก็อยู่ที่การคุยกันนะครับ
ใช่ครับใช่ครับครับ
โหนี่ทีมงานขยันมากเลยนะ
<laughs> ก็พยายามกำลังเร่งเร่งรถให้ออกครับ
เร่งรถให้ออกนะครับ
ครับผม
จะเอาให้ได้8 นาทีนะครับดูการทำงานของพี่ๆเขา
อ๋อครับผมครับ ครับ
ตากล้องก็หมุนหมุนวนได้เลยนะครับคุยกันไป
ครับผม
อ๋อ ไม่มีเหลือเลยเหรอพี่
เออไม่มีเหลือเลยครับมีสุกก็จะให้รับประทานอยู่วันนี้ไม่มีเลย
โอ้ทานไม่เป็นไรพี่แต่ว่า
<laughs> วันนี้ไม่ วันนี้ไม่
กำลังหาของที่จะไป
อ๋อไปเอาไปกลับไปด้วยใช่ไหมครับพอดีมันมีออเดอร์มันหมดแล้ว
ด้วยอย่างเงี้ยแต่มัน ไม่มี ออเดอร์มาหมดแล้ว
แทบไม่พอเลยครับ
ไม่พอ
เพราะทุเรียนแก่เวลาเนี้ยของในเนี้ยคือในพื้นที่แถวเนี้ยก็น้อยลงน้อยละ
อืม ครับ
มันเหมือนจะหมดรุ่น
อ๋ออีกเรื่อง
เพียงแต่แค่ว่าเราเก็บของแก่ๆไว้ให้ลูกค้าเรา
อืมเขาบอกว่าตอนนี้ลงที่จันทบุรีเนี่ย
ใช่ ครับ
ย้ายมาที่ตะวันย้ายมาที่ศรีสะเกษบุรีรัมย์เยอะมาก
เยอะครับเยอะครับเยอะครับ
ก็จะเป็นชุดประมาณนี้นะครับพี่
ใช่ครับเยอะ
ล่าสุดที่ประคำนะพี่เขาบอกว่าย้ายชุดที่มาจากจันทบุรีมาเหมาไปหมดแล้ว
อ่า ครับ อืมใช่ครับเพราะว่าทุเรียนแถวเนี้ยเนื้อดี
ที่อำเภอประคำ เนื้อดีนะ
โอเคเนื้อใช้ได้เลย
แล้วราคาสูงด้วยนะพี่
ใช่ครับราคาสูงครับ
ราคาสูงกว่าจันทบุรี
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อืม
เนี่ยเราก็ขึ้นมาทำอยู่ที่เนี่ยก็ปีนี้ก็เข้าปีที่6ละ
ปีที่6แล้วใช่ไหมพี่
ปีที่6แล้วครับ
โอ้เดี๋ยวต้องขอนามบัตรไว้เผื่อไปจันทบุรีหรือมาที่นี่ก็จะได้ติดต่อกับพี่เพราะบางทีตอนนี้ก็ต้องหาทุเรียนด้วยนะครับ
ใช่ <laughs> ได้ครับได้ครับ ใช่ครับ
ทีมงานขยันมากนะพี่
<laughs> ครับผมตอนนี้ต้องเร่งเร่งเอารถออกให้ได้ก่อนเพราะว่านัดเขาถึงนู่น3 โมงนี่ก็เลยเวลาละ
เลยเวลา
<laughs> ครับ
<laughs> ไปถึง3อันนี้สุกหรือเปล่าพี่ที่เอาขึ้นรถสุกเลยหรือว่าเอาไปบ่มก่อนสักวันสองวันอ๋อวันสองวันเนาะ
ต้องไปบ่มก่อนครับนี่อย่างนี้เราก็ป้ายน้ำยาแล้วก็ลูกค้าก็ถึงเวลาเขาก็จะเคาะสุกไปขายได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่
มันจะได้ เคาะสุกเคาะได้เรื่อยๆนะมันต้องอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดใครที่จะขายทุเรียนเนี่ยผมขอพูดนิดนึงนะครับเราต้องเอาไปบ่มไว้ก่อนประมาณ
ใช่
วันสองวัน
ถูกต้องครับ
เคาะขายเรื่อยๆ
เคาะขาย
ผมเคยเอามา เต็มคันรถเลย
ครับ
ประมาณตอนนั้นไปเอามา 30,000 กว่าบาทเป็นไซส์เล็ก
ครับ ครับ
เอาที่ ต้องเร่งขายให้หมดภายใน 2 วัน
โลมันสุกใช่ไหม
สุกหมดเหนื่อยกินเนี่ยโหเริ่มแล้วครับเราก็ถ้ามั่นใจนั่นไปเราก็สงสารลูกค้าอันไหนที่
แก่จัดครับผมใช่ครับแก่จัดก็ ครับ
ไม่นั่นเราก็คัดออกแต่ดีอย่างนะพี่
ครับ
มีพี่ ลูกค้าเวียดนามลูกค้าพม่าใช่ไหมเขาก็ชอบนะไอ้ที่
ชอบเนื้อนี้อ่า
ก็เลยขายได้ไปอีก
ใช่ครับ
บุญของยุทธพงศ์ครับวันนั้นที่ขายหมด
<laughs>
30,000 กว่านี่
ทุเรียนมันก็มีความอะไรกินกันหลายสไตล์หลายแบบครับผมชอบกรอบนอกนุ่มในชอบเละชอบอะไรเงี้ยครับมันก็
ครับ ครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะ
ใช่ใช่ใช่ครับผมขายยากนะทุเรียน <laughs> ขายยากครับทุเรียนเป็นทุเรียนเป็นอะไรที่ขายยากมากก็บอกไว้ก่อนเลยว่าแม่ค้ามือใหม่นี่
ขายยากพี่ขายยาก
<laughs> ต้องระวังมากๆเลยครับ
<laughs> ระวังเลยนะครับ
60 50
ก็อย่าเผลอนะครับนี่คือพยายามยุทธพงศ์เองพยายามเข้าหากับพี่ๆนะครับที่เขาทำทุเรียนนะครับเราก็จะได้ประสบการณ์ได้
ใช่
ความรู้อะไรดีๆนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แมนนะครับพี่ขัอให้ค้าขายร่ำรวยนะครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับพี่ครับ
ครับ คร บ ขอบคุณมากๆที่มาถ่ายครับผมครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดมินนะครับเสียดายวันนี้ตั้งใจจะเดินทางมาเอาอย่างน้อยสัก300 โลนะครับแต่ว่ายังไม่ได้สักลูกเลยอ๋อได้ลูกหนึ่งแล้ว <laughs> ได้ลูกหนึ่งแล้วราคาปีกนะโอ้นี่ สรุปราคานะครับคุยกันไปยาวนิดนึงนะครับตอนนี้คุย ตกไซส์นะครับที่เห็นอยู่ด้านหน้าผมนะครับนี่คือ150นะครับก็ประมาณวันสองวันนะครับเอาไปบ่มก็จะสุกนะครับก็อยู่ที่150 บาท150 บาทก็จะมีหลายรูปแบบเนาะก็จะมีลูกสวยๆนะเขาเรียกตกไซส์สวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับแต่ก็เนื้อขอให้ดีนะครับคนขายก็จะได้มีกำลังใจนะครับนี่วันนี้พาท่านมาที่ศรีสะเกษนะครับเอาให้มันคุ้มเลยเดินทางมาทั้งทีก็เอาให้คุ้มนะครับลงให้สุด150 บาทหมดแล้วนะครับต่อไปไปดูอันนั้นเป็นไซส์เล็ก นะเป็นไซส์เล็ก เป็นไซส์เล็กนะครับอันนี้120 บาท เนี่ย ไซส์เล็กนี่120 บาทนะอันนี้ก็ขายหมดแล้วนะครับขายหมดแล้ว120 บาทเนี่ย มีเจ้าของหมดแล้ว ถ้าไม่มีเจ้าของนะผมจะเอาหมดเลย วันนี้มีเจ้าของแล้ว <laughs> เอาไปขาย ที่อื่นขาย180 200นะครับรับรองว่าผมขายไม่ถึง200นะครับเหมือนที่ผมเคยทำเคยขายไม่ถึง200เลยนะครับ เสียดายถ้าไม่มีคนเอานะผมบอกเลยว่าตรงนี้ผมเอาหมดนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ